สวัสดีครับผมดีเจคิวคิวสาหร่ายนะครับสวัสดีครับ รถคันโปรดนะครับเอารถคันโปรดไม่ใช่รถที่เราขับนะรถคันโปรดก็หันมาทางนี้เลยครับ เนี่ยครับ ฮะชอบพอร์ชครับ แต่ว่าเป็นรถในฝันแต่ยังไม่มีโอกาสได้ขับแต่ถ้ามีโอกาสก็อยากขับครับเนี่ยแหละครับชอบสุดแล้วครับตั้งแต่เด็ก เออ โหผมว่ารถยี่ห้อนี้ body ครับอย่างแรกเลยผมว่ามันมันมี shape เนาะ มันมีความสวยงามมันมีความโค้งมน นะฮะเครื่องยนต์ก็แรงครับแล้วก็สามารถใช้ได้จริงในทุกวัน ที่สำคัญเลยผมว่าผมชอบกบอ่ะ <laughs> มันสวยครับนายวันวัน จริงๆก็ถ้าเกิดขับขี่บนท้องถนนนะครับคนไทยครับก็ใจเย็นถ้าไม่อยู่หลังพวงมาลัยถ้าอยู่หลังพวงมาลัยปุ๊บใจร้อนทันทีก็อยากให้เคารพกฎจราจรนะครับแล้วก็คิดซะว่าเรารีบคนอื่นก็รีบเหมือนกันนะฮะก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็มีน้ำใจในเส้นทางที่เราวิ่งนะครับก็จะได้ไม่มีอุบัติเหตุนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ผลงานนะครับก็ตอนนี้ก็มีอ่านข่าวบันเทิงนะครับแล้วก็จะมีอีเวนต์นะครับแล้วก็รายการนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ